เสี่ยปุ๊พามา
อ๋อสวัสดีครับ
หาน้องโอ๊ตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ยเห็นจะได้อันคลิป
สวัสดีจ้า
อ๋อครับผม
<laughs>
ฝาก ลูกชายเลยค่ะ
อ๋อลูกเป็นลูกเหรอคะ
อัน
อยู่ที่คุณแม่ครับ
นี้พวกที่จริงก็เป็นไอ้น้อง
สวัสดีค่ะพี่
ชายน้องไอ้นั่นน้องพ่อเพิ่นนะคะ
ครับ
อ๋อเป็นอาบ่คะ
พ่อ ค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นแม่นพ่อเพิ่นนั่นเสียกับแม่เพิ่นเสียและจ้ะ
เป็นอามีศักดิ์เป็นอา
อืม
เห็นอยู่ในคลิปได้ติดตามอยู่มากมาก
อ๋อ <laughs> ขอบคุณ
มักการแต่งตัวหยังเพราะว่าเป็นคนมักสไตล์แต่ง
มากมากค่ะ
ไม่ใช่
ตัว
ค่ะ
ไม่ใช่นี่เอาไป
เออ
อุ่น
เออก็ช่างน้องลูกก็ช่างน้อง
ใส่ละขนม ขนมเห็ด
นะ
อืมนะคะเดี๋ยวนะน้องน้องโอ๊ตนี่น้องโอ๊ตไปยืนตรงนี้หน่อยลูกน้องโอ๊ตไปยืนข้างคุณอาหน่อยลูก
ไป
ยืนน้ำแม่
เสียปูไหมเดี๋ยวฉันถ่ายให้มาเดี๋ยวให้ถ่ายเสียปูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยกัน
ก็ดีมื้อนี้เสียปุ๊เพิ่นพามาบ้านน้องโอ๊ตนะคะแล้วก็
เออมาบานพาไป เลาะเอาขนมมา
มาเลาะ อืมก็คือว่าแล้วพ่อแม่เรา
พ่อแม่เพิ่นนั่นเสียแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ
ตอนแยกกันตอนพ่อแม่แยกกันกับตอนเพิ่นยังน้อยอยู่ กับพ่อนี่รับเลี้ยงผู้นี้แล้วมีน้องสาวอีกผู้หนึงแม่นั่นเอาไปเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
แต่บัดนี้พ่อต้องทำงานต่างจังหวัดก็เลยโอนให้ทางนี้เป็นผู้ปกครองผู้ดูแลเพิ่นในใบที่ว่าเซ็นคนพิการนะคะ
อืม อ๋อ
ก็เลยได้ดูแลเพิ่นมาตั้งแต่น้อย
ก็เป็นคุณอาเป็นผู้เลี้ยงผู้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอิ้นแม่
ค่ะเพิ่นก็เอิ้น <laughs> ชื่ออย่างเดียวบ่มีแม่ละนิดอย่างเดียว
เออว่ามีแม่ <laughs> ชื่ออย่างนะคะ
นิดจ้ะ
เรียกว่าไงโอ๊ต
ไอ้นิด
นิดอย่างเดียว
<laughs>
บ่เอิ้นแม่เอิ้นยายก็เตี้ยอย่างเดียวเอิ้น
แล้ว
เออ
ชื่ออย่างเดียว
ก็คือพักอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ไม่เกี่ยว
ค่ะภาคอยู่นี่อันนี้ก็น้องชาย
เออ อ๋อจ้ะ
ก็ นี่ล่ะก็อยู่นำกันกับอันนั้นก็น้องชายสองคน
อืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปนี่บ่เนี่ย
อ้ายนั่นเสียแล้ว
ไปตลาดบ่มื้อนี้
บอ
โอ้ไปแล้ว
แล้วปกติที่ว่าเราไปเล่นดนตรีเราไปเล่นมื้อใดอะคะเราไปเล่นทุกมื้อบ่
ก็ ไปทุกมื้อยามมื้อแลงค่ะ
เกือบทุกมื้อครับ
แล้วเริ่มไปเล่นแต่ตอนใดอะ
ไปมื้อ
ตอน มันนี่ก็บ่แม่นตั้งแต่หลังพ่อเพิ่นเสียเนาะพ่อเพิ่นเสียเพิ่นก็
พอเพิ่นเสียได้บ่กี่เดือนเนาะเพิ่นก็เริ่มไป
จะเข้า 2
พอ
ประมาณเดือน
ปีนี่
เรา
สองเดือน
ล่ะค่ะ
อ๋อเสียประมาณเกือบ 2 ปีแล้วเนาะอื
ค่ะจะ 2ปี
พอเพิ่น
เพราะว่า
ม
เสียเดือนสองเดือนแล้วเพิ่นก็เริ่มไปแล้ว
เพิ่นก็เริ่มไปแต่กี้ก็ยังว่าคัน
อืม ผู้ใดพาไปหรือว่าเราคิดเองคะ
เพิ่นเห็นในคลิป เห็นในหยังบัดนี้เพิ่นก็เลยขอกีตาร์ ลูกเขยทางนี้ขอกีตาร์เขาลูกเขยซื้อกีตาร์มาไว้เล่นเพิ่นเลยขอกีตาร์เขาขอเนี่ยสิไปหาเงินเพิ่นว่า
อื ม โอ้ โอ้แล้วก็
อันทางนี้ก็บ่อยากให้ไปย้านรถย้านหยังก็รถตามรถส้นก็ว่าบ่ไปดอกลูกไปสิไปหาเงินใช้นี่ก็ได้กีตาร์ลูกเขยก็เลยเอากีตาร์ให้
อ๋อ อืม
ก็ได้กีตาร์ได้
ตลาดดอนกลางนี่อยู่ไกลจากบ้าน
หาทางอย่าง
จากโลคะ
ก็
เงี้ย
ประมาณก็
แค่ปากทางนี่บ่คะ
นี่ล่ะปากทางนี่ประมาณก็เกือบ2 กิโลนี่
เออกินข้าว
เนาะประมาณ
มั้ง
อ๋อ
3 กิโลนี่
ค่ะประมาณ
2-3 กิโล
ค่ะ
ย่างเอาบ่
เดินห่าลางมื้อก็ไปส่งมีผู้ไปส่งแต่ขากลับบ่อึดแต่ผู้มาส่ง
ได้มื้อละจักบาทไปนั่น
300
300 200แล้วแต่จั่งซี้บ่คะ
อืม
บัดนี้เอามาแล้วเฮ็ดจั่งใดทีนี้เอาเงินมาแล้วเฮ็ดจั่งใดเก็บบ่
เฮ้ยบัดนี้
เอง
เก็บเอง
เก็บเองบ่ซื้อกับข้าวมาฝากฮะ
ซื้ออยู่ถามยายอยู่ยายอยากกินแกงเห็ดบ่อยากกินหยังยายสั่งก็ได้ได้ผักนั่นผักนี่ตามสั่งอยู่
ซื้อกับ อื
มาให้ยายเพิ่นยายเฒ่าแม่บ่อยู่ดอกไปเก็บเห็ด
ม อ๋อ
ผู้เพิ่นอันนี้ล่ะเลี้ยงเพิ่นห่วงเพิ่นยังว่าลูกไปจังไดหลายมื้อแล้วโทรเบิ่งหลายมื้อไสก็สองมื้อสามมื้อนึงก็เลยว่า
หลายมืออยู่แต่ว่าก็เห็นในคลิปทุกคลิปอยู่แล้วค่ะ
จ้า เห็นค่ะ
อันนั้นช่องเรานี่ก็เห็นเล็กเสี่ยวหงเชียงแพ้วประธานห้างเสี่ยปุ๊กกแต่นะก็เห็นตลอด
เสียงเพียวมากเลย
เออ
เสียงเพียวจะมาหา
โอ้อาจารย์เชียงแพ้วสิมาหา
เอาขากันขนาดเลย
เออ
เป็นเสี่ยวกันตัว เป็นเสี่ยวกันแล้ว
เออ
มนต์ยังเนี่ยเจ้าของมักสไตล์แต่งตัวมักลงในคลิปที่ว่าผู้ใดไปคอมเมนต์เพิ่นอันนั้นนะแล้วเพิ่นใส่
ว้า อืม <laughs> อย่าให้เครียดเด้อให้อย่างเดียวเด้อลิ้นน่ะ
มักสไตล์ มักสไตล์แต่งตัว
<laughs> ขอบคุณมากๆก็คือน้องโอ๊ตติจริงๆแล้วเราเป็นคนมักร้องเพลงมักไหมไทยมาแต่ใดบ่คะหรือจังใด
แม่นแม่นเพลง
เมียนครับ
อืม
เสียงอยู่ใส่เสียง
สิจื่อได้เบิดเด้ของไหมไทยจื่อได้เบิดแต่เพิ่นร้องเพลงมัน
อืม
ไม่
หักเสียงจะบ่ค่อยออกทำนองเพิ่นปานใดแต่หัก
จ้า ท่าเต้นเนาะ
ดนตรีอิหยังนี่ไปนำ
ท่าทาง
ค่ะ
ต้องเสีย
มักแต่ไหมไทยบ่มักอย่างอื่นอยู่บ่มักผู้อื่นอยู่บ่
เอาเลยเบิร์ด
เดี๋ยว
ฮะ
ได้เบิดได้เบิด
เดี๋ยว
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
ได้เบิดอ
เพิ่นืมาเป็นสิมาหาเพิ่นได้เตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วเด้
ม
โอ้ มีประธานหาว่ามีคอนเสิร์ตจะเอาขึ้นคอนเสิร์ตนำมีคอนเสิร์ตใกล้ๆ
อืม
ร้องเพลง
เรามีคอนเสิร์ตเรื่อยอยู่เด้ประธานห้างเราเป็นคนดัง
อันเพิ่นที่พักเพิ่นกับทั้งหลังที่เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ซะก่อน
อ๋อ
เพราะว่าทั้งหลังมันเป็นโกนห้วยนะคะว่าท่านได้เฮ็ด
ก็ อ๋อ ก็คืออยู่กับอาเนาะค่ะนะก็คือมีศักดิ์เป็นคุณอาเนาะ เออเป็นจั่งใดความรู้สึกไปหาประธานห้างไปหาอาจารย์เสียงแพ้วเพิ่นไปถ่ายหนังน่ะ
มา วันวันวัน
ม่วนบ่
วานอยู่
มันเนาะ
ม่วนอยู่ครับเนาะ
ม่วนอยู่บ่ยิ้มม่วนอยู่ครับ
โอ้
อยากไปอีกอยู่บ่
เล็กหน่อยเนาะ
ไปยืน
จักหน่อย
เล็กหน่อยจะไป
ไปยืนคุ้มนักดนตรีทั้งเวทีเลย
ไปที่ตีก่อนที่
ไปถ่ายคลิปร้องเพลง กับเสียงแผ่วเรื่องเวที
สิ สิไปอีกอยู่บ่ถ้าเพิ่นไปฮับนี่ไปอยู่บ่
ไปเนาะ
โอ้ไปอย่างเดียว
เดี๋ยวมาขึ้นมาไปไปแต่เมื่อย
บ่ไปนั่นละแต่งห่อผ้าได้ยินว่ามาทั้งนี้ถามมึงสิมาแต่งห่อผ้า
เรามาหาซื้อ เดินไปง่ายหรอก
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำนะคะแล้ววันนี้น้องโอ๊ตมี TikTok มีเพจมีหยังเป็นของเจ้าของอยู่บ่มี Facebook บ่
เพจเฟซบุ๊กยังบอกเข้าไป
เอาเฟซเอามาเบิ่งเอามาให้เบิ่งดู
โอ้ยเฟซเพิ่นก็สารพัดเฟซหรอก
ไหนเฟซโอดเอามาเบิ่งที่โทรหาโดนัทนั่นเฟซที่โทรหาโดนัทประจำนั่น
ข้าวหนึงก็เปลี่ยนข้าวหนึงก็เฮ็ดอิหยังอยู่นี่
โทรอยู่มันโทรอยู่
เออเอามาโชว์เบิ่งดู
เอาซื้อเฟซด้วย
ถ้าเพื่อมีคนติดตามนะให้เขากดติดตามที่ไหน
ซื้อเฟซโอ๊ต
แล้วเราได้เรียนหนังสืออยู่บ่คะ
เรียนจบอยู่นี่ล่ะค่ะ
เรียนครับ
จบชั้นใดอะคะ
จบของฮอดม.6 อยู่อันนี้
เราจบม .6 เลยเด้
จบม.6
จบ
อยู่ครับ
อยู่ปัญญานุกูลค่ะ
อ๋อเขียนหนังสือเขียนหยังได้อ่านได้
โรงเรียนประจำ
ก็
บ่คะ
พี่ต้องอยู่
บ่ได้ปานใดเพราะว่าเพิ่นตาม
เขียน
เรียนตามมันน่ะแค่เพียงแค่ว่าเขาให้แบบรู้จักช่วยเหลือเจ้าของรู้จักหยังจั่งซี้นะค่ะเข้ากับสังคมเพิ่นที่โรงเรียนเพิ่นสอน
ตามอันนั้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม อ๋อจ้ะ
เวลาใช้ชีวิตอยู่กับสังคมอยู่หยังก็ต้อง
อื
เรียนรู้แบบใดแบบใดที่
ม
ความจากความ
เพิ่นสอน
นี่
อืมจ้ะ
ค่ะ
ใช่แม่นบ่นี่บ่แม่นเด้
ช่องโอ๊ตแหมของโอ๊ตแหมอันนี้บ่แม่นของนิด
Facebook โอ๊ตไหม
สอง
ของโอ๊ต
สองห้องนะ
เฟซโอ๊ตนั่นที่เฟซที่โอ๊ตใส่โทรหาโดนัทน่ะ
อืม
โพสยังอยู่บ่ล่ะ
เอ้ย
ไหนมาเบิ่งดูที่ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเอามาดูสิ
เดี๋ยวเอาชื่อโอ๊ตเบิ่งชื่อเฟซหยังชื่อเฟซโอ๊ตนั่น
เฟซอะไร
โอ๊ต
มานี่มานี่
สวัสดีวุฒิ มันเป็นหนังโอด
มันเป็นตั้งเองได้จักเฟซหยังได้นั่น
บ่แม่น
ไอ้หยังซื้ออะไรล่ะ
มันจะวุฒิมันจะวุฒิ
นะ
ตัวนี้อะไรเพิ่นโทรหาผม
จะเลน่ะดิ
แม่นอยู่ดอก
ใช่จะเลเหรอใช่นี้ไหม
เพิ่นน่ะตั้งเองเพิ่นพิมพ์เองเพิ่นภาษาเพิ่น
เออมันพิมพ์ไปเองเพิ่นน่ะนะ
ใส่ตัวใดก็ เนาะ
ตัวใดตัวใดโอด นี่
โอ้นี่นี่นี่
อันนี้เฟซแล้วนี่มะ
โอ้ยอ่านมาจากเจรีมันจะ
ต้อง
อันนั้นเปลี่ยน
อ้าวพี่น้องนี่เด้อ
เพิ่นตั้งเองเด้นั่น
เป็นตะคน
จะเลปักจะคะคือคะสุ
เป็นตะคนหายากเนี่ย คนหายากได้จังหน่อย
เอาแล้ว TikTok อ่ะเอาเบิ่งดู TikTok อ่ะ
นี่
TikTok ยังท่านมียัง TikTok โอ๊ต
TikTok ตั้งหรือยัง
บ่ค่ะว่าท่านได้เฮ็ดดอกมั้ง
เออได้ให้
เพิ่นมีอยู่เห็นเพิ่นแย่มาให้ผมอยู่
มีอยู่บ่ บ่
TikTok แล้วเดี๋ยว
อาจารย์เล็ก ตั้งให้ก็ได้
นี่
ครับกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์
นี่
เฮาเหรอบ่จักว่าเพิ่นมีหยัง
เออ
เออ
นี่นะคะนี่ TikTok
แล้วเพิ่นเล่นหนังเนี่ย
เฮ็ดเป็นเบิดเลย
นะ
เล่นได้หมด
เพิ่นสอนหนูหนูเข้าหยังบ่เป็น
พี่เล่มาเหรอ
เฮ็ดเป็นเบิด
เฮ็ดไปเบิดทุกอย่างครับ
เล่นได้หมดทุกอย่าง
นี่ละจะเลอันนี้พักจ้าจีดับอีหยังนี่ละเนี่ยเอาอ่านมือเอาเด้อพี่น้องเด้อไปกดติดตามให้น้องให้กำลังใจ
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสาวนะคะนะอ้าว
ที่เพิ่นโทรหาประจำนี่ล่ะ
เออต้องหา
อ่ะนี่ติดตามได้
ต้องหาเบิดเหมือนเมื่อคืนนี่เนาะ
เออโทรหานี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นเกิดปีเดียวกัน
เอ้ย อ๋อรุ่นเดียวกัน
ทอกันอายุ25 25ย่าง26
ผมยังเฮ็ดบ่เป็นซ้ำเพิ่นเด้
ที่จริงน้องโอ๊ตนี่แล้วเราเป็นเด็กมีความสามารถเด้เพราะไปทายไอ้อย่างกับเพิ่นนี่แล้วเล่นได้ทุกมุกอยู่เด้
เฮ็ดเป็นบ่ได้
ไหนก็มาท่าทางนะ
ดูกับปอบดำมือนั่นคือกันที่ว่าเป็นซอนนั่นเด็กชายโหน่งน่ะ
พี่โน
จำได้บ่เด็กชายโหน่ง
เรียนรู้
จำได้เยอะจำได้เยอะครับ
เรียนหูบ้าง
สองบวกสองเป็นยังก็
2 3
ในน้ำเป็นอย่างก็ได้น่ะที่เราว่าในน้ำอย่างคือที่เราพากันบอก
ในน้ำในน้ำมีหยังในน้ำมี
อย่างที่อัน
ว่าเนี้ย
ในนะ
ไปเบิ้งเอาเด้อค่ะเด้อหลายหลายหลายช่องอยู่กับคนก็ติดตามน้องก็
เบิ่งอยู่ตัวเขา
เนาะ
เป็นกำลังใจให้น้องโอ๊ตซะเพราะว่าโอ๊ตก็คือบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วนะคะที่จริงกับ
ครับ
อยู่กับคุณอาอยู่กับครอบครัวนี่แหละญาติพี่น้องเราก็เบิ่งดีอยู่นะคะก็ฝากติดตามน้องโอ๊ตก็อาจจะเห็นในช่องกกแต้ช่องเสียงแพ้วช่องประธานห้างช่องปอบดำนะคะหลายๆอย่างช่องเล็กเสี่ยวหงนี่
ครับ
ผู้ที่เราพามานี่ นี่นะคะ
นี่
ผู้นี่ผู้แรกแล้วเราไปพ่อนั่น
อันนี้
หาบ่มีไผคือนะครับคนมีความสามารถแล้วก็คุยกับเพิ่นเพิ่น
ก็ยังบอกว่านี่ผู้จัดการส่วนตัว
มีคนแซวว่าประธานห้างต้องเอาเลยเป็นพรีเซนเตอร์สบู่เพราะว่ารูปผิวเนียนผิวขาว
หน้าขาวแมน
นี่ ประธานห้างนี่น่ะพรีเซนเตอร์เนี่ยเบื้องหน้าแล้วเนี่ยเปียงหน้าใสหน้าขาว
โอ้ย
คนผิวดีนะคนผิว
ได้เลยนะ แม่นค่ะ
เพิ่นตั้งชื่อค่ายใหม่ว่าผู้ด้านแต่เพิ่นว่า
ขาว
แล้วที่เจ๊แล้วบูซ้ายเอง
เปลี่ยนจากค่าย กกแต่สตูดิโอเป็นผู้ด้านแต่
ถึงดีจ้า
เออ
ดีใจเนาะดีใจได้ไปทายน้ำเพิ่น
ใจ
ครับตัวลูกครับ
ก็เป็นหยังเอาตามสไตล์แล้วนั่นแหละ
งามบ่โอดว่าน่ะงามบ่งามบ่ บ่กล้าว่า
เฒ่าแล้วเฒ่าเฒ่า
เฒ่าก็ซามแล้วนะโอ๊ตนะเฒ่าก็ยังมีหัวใจยังสวยอยู่นะ
เฒ่างาม บ่เฒ่าดอกผู้บ่งามนึงเนาะโอด
จ้าอะไรนะคะคลิปนี้ดิ้นฝากไว้ซ้ำนี่ละค่ะแล้วก็ให้กำลังใจน้องโอ๊ตด้วยค่ะเด้อก็จะเจอที่ช่องเล็กเสี่ยวหงนะคะ ช่องกกแต้ช่องอาจารย์เชียงแพ้วนะคะช่องประธานห้างปอบดำเนี่ยก็จะถ่ายกันเล่นๆอยู่ตรงนี้แหละอ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะ